สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นเอกเรื่องเที่ยวครับวันนี้เราพากันมาเที่ยวสวนสนดงลาน ตั้งอยู่ระหว่างอำเภอชุมแพกับอำเภอภูกระดึงนะครับ ก่อนที่จะไปชมสวนสนดงลานกันนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ แล้วก็สับตะไคร้กันนะครับติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับ ทีมงานเป็นเอกเรื่องเที่ยวด้วยนะครับ สวนสนดงลานนะครับ ตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างอำเภอชุมแพกับอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ห่างจากอุทยานแห่งชาติภูผาม่านประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร ป่าสนแห่งนี้นะครับเป็นแปลงงานวิจัยของสำนักงานวิจัยและนักพัฒนาป่าไม้ ของกรมป่าไม้ ที่ทดลองปลูกจนกลายเป็นป่าสนอันสวยงามบนผืนหญ้าสีเขียวอันร่มรื่น ให้นักเดินทางที่ผ่านไปมาได้แวะเวียนเข้ามาชมบรรยากาศ และเก็บภาพสวยๆกันครับ ในมุมอีกมุมหนึ่งที่เป็นจุดแวะเช็คอินระหว่างทางที่สวยงาม ใครที่ได้เดินทางมาเที่ยวในอำเภอภูผาม่าน หรือผ่านในเส้นทางนี้เพื่อไปยังต่ออำเภอภูกระดึงก็สามารถที่จะแวะมาถ่ายภาพ เพราะตั้งอยู่ไม่ไกลจากถนนครับ สำหรับสวนสนดงลานครับตั้งอยู่บริเวณสายหลักบนถนนทางเดินไปจังหวัดเลยใกล้กับผานกเค้าอำเภอภูกระดึงสังเกตง่ายๆครับจะมีป้ายชื่อของป่าสนตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้า คำเตือนนะครับหากปักหมุดการเดินทางด้วย Google Map ถ้าเพื่อนๆมาจากอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน จะ ปักหมุดเลยจุดนี้ไปนิดเดียวนะครับจะจุดสังเกตง่ายๆครับถ้าเห็นป้ายป่าสนให้จอดรถ ชิดซ้ายนะครับเข้าไปได้เลยไม่ต้องขับเลยไปตาม Google Map นะครับ สำหรับป่าสนนะครับเป็นจุดแวะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทาง มาเที่ยวอุทยานภูผาม่านหรือมาเที่ยวในอำเภอภูผาม่าน ก็จะแวะมาเก็บภาพสวยๆ หาก เพื่อนๆที่ได้แวะมาก็จะหามุมถ่ายภาพนะครับ บริเวณป่าสนแห่งนี้หากมาเที่ยวในช่วงฤดูฝนจะได้พบกับบรรยากาศที่เขียวขจีและผืนหญ้าที่กลายเป็นสีเขียว มองไปทางไหนก็สบายตาครับ ความพิเศษอีกอย่างของสวนสนแห่งนี้ก็คือการจัดทำที่นั่งไว้ใต้ร่มเงาสนที่มีความร่มสูงใหญ่ทั้งโต๊ะเก้าอี้ที่ทำจากไม้สนแค่นั่งไม้ไผ่ กระจายกันอยู่ตามจุดต่างๆครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมภาพมุมสูงของสวนสนดงลานกันครับ ก็อย่าลืมนะครับ ชอบคลิปของเราก็กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเป็นเอกเรื่องเที่ยว ที่จะทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆได้ชมต่อไป คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหน โปรดติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ